หลังจากกษัตริย์ขอมองค์สุดท้ายแห่งตระกูลชัยวรมัน ตระกูลที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่สร้างความยิ่งใหญ่ในอาณาจักรของโบราณ ไม่ว่าจะเป็นนครวัด นครธม ปราสาทบายน ได้ถูกชายผู้หนึ่งที่เป็นชาวสวนที่มีชื่อว่าแตงหวานทำการสังหารกษัตริย์ และแต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์แทน วันนี้เรื่องเล่าผ่าน AI จะพาทุกๆท่านไปดูไทม์ไลน์เชื้อสายของพระเจ้าแตงหวานสืบมาจนถึงปัจจุบัน
ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไทม์ไลน์กษัตริย์กัมพูชา ปีคศ 1755 ถึงปัจจุบัน 1. ปีคศ 1747 ถึง 1757 พระเจ้าแตงหวาน 2. ปีคศ 1757 ถึง 1779 พระเจ้านักอองนนที่สองเป็นลูกชายคนโตของพระเจ้าแตงหวาน ปีคศ 1779 ถึง 1796 ช่วงนี้ราชบัลลังก์วุ่นวาย เป็นช่วงที่เขมรไม่มีกษัตริย์ สยามแต่งตั้งให้คนสยามมาดูแล 3. ปีคศ 1796 ถึง 1834 พระเจ้านัก Ang Eng เป็นลูกชายคนรองของพระเจ้าแตงหวาน พระเจ้านัก Ang Eng เคยลี้ภัยมาอาศัยอยู่กรุงเทพ 17 ปี แล้วค่อยกลับไปครองราชย์ที่เขมร ปีคศ 1834 ถึง 1840 ผู้สำเร็จราชการ การเมืองวุ่นวาย เขมรไร้กษัตริย์ ราชสำนักสยามจึงเข้ามามีบทบาทเพื่อดูแลชั่วคราว 4. ปีคศ 1840 ถึง 1860 พระเจ้านักอองด้วง เป็นลูกของพระเจ้านัก Ang Eng มีลูกชายสองคน คนโตชื่อพระนโรดม คนน้องชื่อพระศรีสวัสดิ์ที่หนึ่ง ซึ่งพระเจ้านักอองด้วงถูกสยามควบคุม และให้ศึกษาเล่าเรียน รวมถึงได้รับการอุปถัมภ์ในราชสำนักไทย ก่อนกลับไปเป็นกษัตริย์ อยู่ไทย รวมๆประมาณ 10 กว่าปี 5. ปีคศ 1860 ถึง 1904 สมเด็จพระนโรดม เป็นลูกของพระเจ้านัก Ang Eng เป็นปฐมกษัตริย์ราชวงศ์นโรดม มีลูกชื่อพระนโรดมสุรามฤทธิ์ซึ่งสมเด็จพระนโรดม ช่วงวัยหนุ่มก่อนขึ้นครองราชย์คศ 1860 ถูกส่งมาอยู่ในราชสำนักสยาม เพื่อเล่าเรียนภาษาและราชประเพณี อยู่ไทยไม่กี่ปี ราว 5-6 ปี 6. ปีคศ 1904 ถึง 1927 สมเด็จพระศรีสุวัสดิ์ที่หนึ่งเป็นพระอนุชาของสมเด็จพระนโรดม 7. ปีคศ 1927 ถึง 1941 สมเด็จพระศรีสวัสดิ์มนิวงศ์เป็นพระโอรสของสมเด็จพระศรีสวัสดิ์ที่หนึ่ง 8. ปีคศ 1941 ถึง 1955 สมเด็จพระ Norodom Sihanouk เป็นโอรสของพระนโรดมสุรามฤทธิ์ 9. ปีคศ 1955 ถึง 1960 สมเด็จพระนโรดมสุรามฤตเป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระ Norodom Sihanouk
ปีคศ 1960 ถึง 1993 กัมพูชาไม่มีพระมหากษัตริย์อย่างเป็นทางการ ช่วงเขมรแดง สงครามกลางเมือง ราชบัลลังก์ว่าง 10 ปีคศ 1993 ถึง 2004 สมเด็จพระ Norodom Sihanouk เป็นโอรสของพระนโรดมสุรามฤทธิ์กลับขึ้นบัลลังก์อีกครั้ง 11 ปีคศ 2004 ถึงปัจจุบัน สมเด็จพระบรมนาถ Norodom Sihanouk นี เป็นโอรสของสมเด็จพระ Norodom Sihanouk
หลังจากตระกูลชัยวรมันล่มสลาย ด้วยชายผู้สามัญชนที่ชื่อแตงหวาน โบราณสถานที่ยิ่งใหญ่ดังเช่น นครวัด นครธม ปราสาทบายน ก็ไม่เคยมีปรากฏขึ้นอีกเลย คุณคิดว่าเป็นเพราะพ่อลูกหลานของพระเจ้าแตงหวานที่ไม่มีความรู้ในการสร้างและบูรณะ เพราะบรรพบุรุษมาจากสามัญคน หรือว่าเป็นเพราะคำสาปของพระเจ้าชัยวรมันกันแน่
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้พัฒนาคลิปของเราต่อไปครับ